สุภาพสตรีและสุภาพบุรุษ วันนี้เรายืนอยู่บนขอบขององค์การปฏิวัติแห่งเสรีภาพ นวัตกรรมและวิถีชีวิตปี 2026 ไม่ใช่แค่หน้าหนึ่งในประวัติศาสตร์ แต่เป็นถ้อยแถลงว่าความทะเยอทะยานของมนุษย์สามารถขับเคลื่อนเราไปได้ไกลแค่ไหน ทั้งบนท้องถนนและในชีวิตจริงบ้านเคลื่อนที่ไม่เคยเป็นเพียงพาหนะ แต่มันคือสัญลักษณ์แห่งความฝัน ความมุ่งมั่นและการผจญภัยและในบ้านเคลื่อนที่ 8 อันดับแรกของปี 2026 เราไม่ได้เห็นแค่เครื่องจักรแต่เราเห็นวิสัยทัศน์ของอนาคตแต่ละการออกแบบแต่ละเครื่องยนต์แต่ละรายละเอียดไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของความหรูหราหรือเทคโนโลยี แต่มันคือสิ่งที่เรากล้าที่จะเชื่อว่าเป็นไปได้บ้านเคลื่อนที่ 8 อันดับแรกของปี 2026 ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพียงเพื่อใช้งาน แต่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อปลุกพลังในหัวใจของเรา มันเตือนเราว่าชีวิตไม่ได้ถูกจำกัดอยู่แค่ในกำแพงบ้าน แต่คือการขยายออกไปสู่เส้นขอบฟ้า บ้านเคลื่อนที่เหล่านี้ไม่ใช่แค่การเดินทาง แต่มันคือหลักฐานที่มีชีวิตว่าการสร้างสรรค์สามารถพบกับจินตนาการได้อย่างไร ลองคิดดูสิว่าหมายความว่าอย่างไร เมื่อคุณสามารถขับเคลื่อนไปสู่สิ่งที่ไม่รู้จัก พร้อมทุกสิ่งที่คุณต้องการทั้งความสะดวกความปลอดภัยความสง่างามและเสรีภาพนั่นหมายถึงการเขียนคำจำกัดความใหม่ของคำว่า บ้าน หมายถึงการพิสูจน์ให้ตัวเองเห็นว่า ความสะดวกสบายสามารถเคลื่อนที่ได้ และความสำเร็จสามารถอยู่ได้ทุกที่ที่คุณเลือกจะจอดพักการเดินทาง บ้านเคลื่อนที่ทั้ง 8 นี้ต่างส่งสารเดียวกัน คือเราไม่ควรยอมรับขีดจำกัดแต่ควรทะลุผ่านมันไปพวกมันไม่ได้แทนถนนที่ถูกขับขี่มาแล้ว แต่คือความฝันที่ถูกทำให้เป็นจริง มันเตือนเราว่าชีวิตไม่ใช่การรอโอกาสแต่คือการสร้างเส้นทางขึ้นมาเอง เช่นเดียวกับที่บ้านเคลื่อนที่เหล่านี้ได้สร้างมาตรฐานใหม่ด้านการออกแบบและสมรรถนะ ในทุกเส้นโค้งขององค์การดีไซน์ในทุกประกายแห่งเทคโนโลยีมีข้อความที่ท้าทายพวกเราทุกคนว่า จงใช้ชีวิตให้ยิ่งใหญ่จงฝันให้ใหญ่กว่าและจงเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่รู้จักด้วยความกล้า มันกำลังบอกเราว่า อย่าแค่เดินทาง แต่จงเปลี่ยนแปลง อย่าแค่ขับเคลื่อน แต่จงเป็นผู้นำ อย่าแค่มีชีวิต แต่จงออกไปสำรวจโลก ดังนั้นเมื่อเราฉลองให้กับบ้านเคลื่อนที่ 8 อันดับแรกของปี 2026 อย่ามองมันเพียงผลงานวิศวกรรมแต่จงยอมรับมันเป็นเครื่องหมายแทนเส้นทางชีวิตของเรา เพราะชีวิตเช่นเดียวกับถนนสายกว้างมอบให้กับผู้ที่กล้าที่จะจับพวงมาลัยนำพาเส้นทางนั้นเองเสรีภาพไม่ใช่เพียงคำที่สวยงามสำหรับตกแต่งประโยค แต่คือหัวใจของการเดินทางทุกเส้นทางบนโลกนี้ มันคือจุดหมายปลายทางที่แท้จริงของชีวิตมนุษย์ เพราะในท้ายที่สุดแล้วเราไม่ได้แสวงหาความร่ำรวยความหรูหราหรือชื่อเสียงเพียงอย่างเดียวสิ่งที่เราตามมาหาคือความสามารถที่จะเลือกทางเดินของตัวเองได้อย่างอิสระ เลือกที่จะใช้ชีวิตตามวิถีที่เราเชื่อ เลือกที่จะเป็นในสิ่งที่เราอยากเป็น และเลือกที่จะไปในที่ที่หัวใจของเราปรารถนา เมื่อเราพูดถึงบ้านเคลื่อนที่หรือมอเตอร์โฮมสิ่งที่มันมอบให้นั้นไม่ใช่เพียงหลังคาเหนือศีรษะ แต่คือเสรีภาพที่แท้จริงเสรีภาพที่จะตื่นขึ้นมาพร้อมวิวภูเขาในเช้าวันหนึ่ง และหลับตาลงท่ามกลางท้องทะเลในอีกคืนหนึ่ง เสรีภาพที่จะไม่ต้องถูกจำกัดด้วยกรอบของสถานที่หรือกำแพงของอาคาร เสรีภาพที่จะเดินทางไปข้างหน้าแม้โลกภายนอกจะบอกว่าคุณควรหยุดนิ่งอยู่กับที่ เสรีภาพไม่ได้มาฟรีๆมันต้องแลกมาด้วยความกล้าที่จะตัดสินใจ ความกล้าที่จะทิ้งความสบายที่คุ้นเคยไว้ข้างหลัง และความกล้าที่จะก้าวเข้าสู่สิ่งที่ไม่รู้จัก หลายครั้งในชีวิตเราถูกสอนให้เลือกเส้นทางที่ปลอดภัยที่สุด เลือกงานที่มั่นคงที่สุด เลือกชีวิตที่ใครๆยอมรับได้แต่เส้นทางเหล่านั้นไม่ได้นำไปสู่เสรีภาพ มันเพียงแต่นำเราไปสู่กรอบที่คนอื่นขีดเส้นเอาไว้ การมีเสรีภาพคือการประกาศกับตัวเองว่า คุณคือคนที่ควบคุมพวงมาลัยของชีวิต ไม่ใช่สังคมไม่ใช่คำวิจารณ์และไม่ใช่ความกลัวที่อยู่ในใจคุณ เสรีภาพคือการไม่รอให้โอกาสเข้ามา แต่คือการขับเคลื่อนไปหามันด้วยตัวเอง เสรีภาพคือการไม่ยอมให้ความล้มเหลวหยุดคุณ แต่ใช้มันเป็นเชื้อเพลิงเพื่อขับเคลื่อนต่อไปบนถนนที่ยังทอดยาว ในโลกที่เต็มไปด้วยข้อจำกัดเสรีภาพคือชัยชนะสูงสุดของมนุษย์ เมื่อคุณเลือกที่จะใช้ชีวิตในแบบของตัวเอง คุณไม่ได้แค่เดินทางแต่คุณกำลังสร้างตำนานคุณกำลังบอกเล่าเรื่องราวผ่านทุกกิโลเมตรที่ขับไป เสรีภาพไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่มีอุปสรรค แต่มันหมายความว่าคุณเลือกเผชิญกับอุปสรรคเหล่านั้นในแบบที่คุณเลือกเอง และนี่คือเหตุผลที่เสรีภาพจึงเป็นจุดหมายสูงสุด เพราะเมื่อคุณได้มันมาแล้วคุณจะค้นพบว่าแท้จริงแล้วความสุขความสำเร็จและความหมายของชีวิตล้วนอยู่ในเส้นทางแห่งเสรีภาพนี้เอง นวัตกรรมไม่ใช่แค่เทคโนโลยีใหม่ๆที่ปรากฏในชีวิตประจำวันแต่มันคือสะพานที่เชื่อมระหว่างความฝันกับความจริง ระหว่างสิ่งที่เราเคยคิดว่าเป็นไปไม่ได้ กับสิ่งที่วันนี้เราสามารถสัมผัสได้ด้วยสองมือของเราเอง ทุกความก้าวหน้าของมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นการค้นพบไฟฟ้า การสร้างเครื่องบินหรือการสื่อสารข้ามโลกล้วนเกิดขึ้นจากนวัตกรรมที่เริ่มต้นจากความคิดเล็กๆ แต่กล้าที่จะก้าวข้ามกรอบเดิมๆ และเมื่อเรามองไปที่บ้านเคลื่อนที่รุ่นใหม่แห่งปี 2026 สิ่งที่เราเห็นไม่ใช่เพียงการพัฒนาเครื่องยนต์หรือดีไซน์ที่หรูหรา แต่คือบทพิสูจน์ว่านวัตกรรมได้กลายเป็นสะพานที่พาเราเดินข้ามจากโลกเดิมเข้าสู่อนาคตที่สดใส นวัตกรรมคือพลังที่ทำให้มนุษย์ไม่หยุดอยู่กับที่ เมื่อเราพบอุปสรรคเราไม่ได้ถอยหลังแต่เราคิดหาวิธีใหม่ที่จะก้าวไปข้างหน้า นั่นคือแก่นแท้ของนวัตกรรมมันไม่ใช่เพียงการสร้างสิ่งใหม่ แต่คือการกล้าที่จะถามว่า ถ้ามีวิธีที่ดีกว่านี้ล่ะ คำถามนี้เองที่ทำให้เราสร้างสะพานไปยังวันพรุ่งนี้ที่เต็มไปด้วยโอกาส ในโลกของการเดินทางบ้านเคลื่อนที่ที่เปลี่ยนแปลงไปในแต่ละยุคเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของนวัตกรรม แต่เดิมมันอาจเป็นเพียงรถที่ดัดแปลงเพื่อให้หลับนอนได้ แต่วันนี้มันกลายเป็นบ้านที่เคลื่อนไหวได้อย่างแท้จริง มีเทคโนโลยีที่ฉลาดมีระบบพลังงานที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และมีความสะดวกสบายที่ไม่ต่างจากการอยู่ในบ้านถาวร ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพราะนวัตกรรมได้สร้างสะพานที่เชื่อมวิถีชีวิตเก่ากับความเป็นไปได้ใหม่ในอนาคต นวัตกรรมไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือสำหรับความสะดวกสบาย แต่มันคือเครื่องจักรแห่งความหวัง เมื่อใครบางคนเลือกที่จะคิดต่าง เลือกที่จะท้าทายสิ่งที่คนอื่นบอกว่า เป็นไปไม่ได้ เขากำลังสร้างสะพานที่จะพาเราไปสู่โลกที่ดีขึ้น การที่เรามีไฟฟ้าใช้มีอินเทอร์เน็ตเชื่อมโลก หรือมีรถที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานสะอาด ทั้งหมดนี้เกิดจากคนที่กล้าจะสร้างสะพานแห่งนวัตกรรมให้กับมนุษยชาติ และเช่นเดียวกับชีวิตของเราหากเราอยากก้าวไปสู่อนาคตที่ดีกว่า เราเองก็ต้องกล้าที่จะนำนวัตกรรมเข้ามาใช้ ไม่ว่าจะเป็นการคิดวิธีใหม่ในการทำงาน การหาหนทางใหม่ในการแก้ปัญหาหรือการสร้างโอกาสใหม่จากสิ่งที่ยังไม่เคยมีอยู่มาก่อน เพราะทุกครั้งที่เราคิดนอกกรอบ เรากำลังสร้างสะพานของเราเองเพื่อเดินไปสู่เส้นทางใหม่ที่ไม่เคยมีใครก้าวไปมาก่อน นวัตกรรมจึงไม่ใช่เพียงความหรูหราของสังคมสมัยใหม่ แต่มันคือรากฐานที่ทำให้มนุษย์เติบโต มันคือสะพานที่พาเราจากความเป็นไปได้เล็กๆ ไปสู่อนาคตอันยิ่งใหญ่ และในทุกครั้งที่เราก้าวขึ้นสะพานแห่งนวัตกรรม เรากำลังบอกกับโลกว่าอนาคตไม่ได้รอเราอยู่ข้างหน้าอนาคตคือสิ่งที่เราสร้างขึ้นด้วยมือและจินตนาการของเราเอง